บอกว่ามีแล้วผมบอกเขามีแต่เขาบอกว่าไม่มีถ้าคุณบอกว่าไม่มี ถ้าเขามีมาแล้วเขาบอกว่าไม่มีแล้วคุณจะพูดว่ายังไงคุณเชื่อเขาไหม
มันเป็นคำต้องห้ามอะครับพี่ครับ มันเป็นคำต้องห้ามที่ห้ามพูดเลยในสนามบินเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือคำต้องห้ามคำนั้นคือเขาห้ามพูดนะครับพี่นะ
ห้ามพูดถ้าเขามีจริงแล้วเขาบอกว่าไม่มีล่ะครับ
ครับ ก็นั่นเลยคือห้ามพูดคำนั้นเขาว่าห้ามพูดคำนั้นเป็นคำต้องห้ามห้ามพูดในสนามบินนะครับ
ผมหวังดีนะครับ ผมหวังดีนะ รู้ไหมผมหวังดีขนาดไหนผมหวังดีนะครับ เข้าใจผมไหมผมหวังดี คุณรู้หรือไม่ว่าถ้าเขาบอกเขาไม่มีแต่เขามีมาจริงแต่คุณบอกห้ามพูด แต่คุณต้องตรวจสอบให้ได้ว่ามันคืออะไร
เราก็มีขั้นตอนการตรวจสอบอยู่แล้วแต่อันดับแรกเลยคือผู้โดยสารคือห้ามพูดคำนั้นเข้าใจไหมครับมันเป็นคำต้องห้ามมันมีกฎข้อบังคับอยู่แล้ว
อันนี้ไปเปลี่ยนกฎมาเลยครับ
เอ้าก็ต้องแจ้ง
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์นายกให้
กระทรวงนะครับ โอเคถ้างั้น
คุณเคยไหม เพราะอะไรคำว่าห้ามพูดคุณต้องตรวจสอบไม่ได้คนเราจะพูดอะไรห้ามไม่ได้ครับแต่คุณต้องตรวจสอบไม่ได้ว่าจะห้ามหรือไม่ห้าม เข้าใจไหมเข้าใจที่ผมพูดไหม
ทุกที่นะครับพี่ทุกที่ทุกการเดินทางเนี่ยมันก็ต้องมีกฎของเขาพี่เข้าใจไหมพี่เดินทางเนี่ย
กฎเป็นใครใครเป็นคนกำหนด ใครเป็นคนกำหนดกฎ
ของอะไรครับ
กำหนดเนี่ยใครเป็นคนกำหนดกฎ
อันนี้กรมการบินพลเรือนเป็นคนกำหนดมา
แล้วเขาขึ้นตรงกับใคร กรมการบินพลเรือนขึ้นตรงกับใครครับ คุณรู้ไหมขึ้นตรงกับใคร
พี่เดินทางพี่เมาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ผมไม่ได้เมา แต่ว่าผมพูดความจริง ในเมื่อเราต้องการตรวจสอบเราต้องการอยากรู้ว่าสมมติว่าผมอำเนี่ยผมแกล้งใช่ไหม ใช่ไหมครับ ผมแกล้ง
ก็เจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่ที่จะมาแกล้งมาอะไรเนี่ยมันเป็นคำต้องห้ามหมดแล้วอันนี้คือผมพู
เอ้าเจ้าหน้าที่ต้องเช็คได้ดิ
ด ตรงๆนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเช็คได้ดิถ้าผมแกล้งต้องเช็คได้ว่าผมจริงหรือไม่จริงถูกไหม ถูกไหมถ้าผมมีระเบิดจริงผมบอกไม่มีระเบิดแล้วเจ้าหน้าที่จะรู้ได้ไงว่า ระเบิดที่มาเนี่ยมันไม่มีจริงๆในเมื่อผมมีมาจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าผมบอกผมไม่มีผมไม่มี แล้วถ้าผมบอกว่าระเบิดเนี่ย มันไม่มีแต่ผมบอกว่ามีเจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่มีมันคืออะไร
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ ลงไปคุยกับผมอันล่างดีกว่านะ คุยทำความเข้าใจกันหน่อยเรื่องกฎระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยครับ
หัวหน้าคุณคือใครคุยกับผมได้ไหม
ได้เดี๋ยวลงไปคุยด้วยกันเนี่ย
แล้ว ได้ครับได้
ผมแจ้งแล้วเมื่อกี้โอเค
แล้ว รู้หรือเปล่าผมคือใคร
ได้พี่เดี๋ยวลงไปคุยกับหัวหน้าผมผมแจ้งลงไปแล้วเมื่อกี้
ผมคือใครรู้ไหมครับผมคือใครรู้ไหมผมที่ผมแก้ผมคือใครรู้ไหม
เดี๋ยวพี่ลงไปคุยกับหัวหน้าผมดีกว่า
ได้
นะ
รอแป๊บนึงนะครับ
ลงไปคุย
ได้พอหัวหน้ามาคุยจะได้รู้เรื่อง
ไปคุย อะไร
ครับสวัสดีครับ คือ
คือยังไง
ผมแกล้งว่าผมนำวัตถุระเบิดผมอยากทดสอบ
พี่จะทดสอบใครอ่ะ
ว่าเขาจะผมเอากระเป๋ามาใบเดียวผมบอกเอา
แล้วมันพูดได้เหรอ
ผมบอกว่าผมเอาระเบิดมาห้าลูก
แล้วพี่พูดทำไม พี่มีหน้าที่จะพูดเหรอ
ใช่ครับผมมีหน้าที่ครับ
อะไร คุณมีหน้าที่คุณมาจากไหน
ผมเป็นองครักษ์
ไม่ต้ององครักษ์หรอกเอาบัตรมา
เอาบัตรมา
แล้วคุณจะอยู่กับใครองครักษ์คนไหน ถ่ายวิดีโอไว้ องครักษ์ที่ไหนเดี๋ยวผมเอาคุณเอง
โอเคถ้าว่าผมว่า
คุณจะพูดยังไงหลักฐานมีชัดเจนถ่ายวิดีโอไว้
โอเค
คุณพูดเพื่ออะไร เพื่ออะไร
ถ้าอย่างนั้นคุณไม่เข้าใจผมใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้ไม่เข้าใจที่นี่ความพูดอยู่แล้วเรื่องเนี้ยไม่ได้ไม่เข้าใจ
ก็ผมไม่มีอะไร
แต่พูดคุณจะพูดทำไมเรื่องเนี้ยเมื่อคุณรู้อ่ะ
มันพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็พูดไม่ได้สิครับ
โอเคผมเข้าใจแล้ว
แล้วคุณไปองครักษ์คนไหน
โอเค
องค์ไหนที่คุณพูดอ่ะไม่ต้องบินวันนี้ไปโรงพักเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณ
มีครับ
ไป เอาบัตรมา
ผม บัตรผม
ไม่ต้องมาบัตรมาอ้างคุณเอาบัตรมาจบเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่ใช่ครับผมขอโทษด้วย
ครับ
ผมขอโทษด้วยผม
เดี๋ยวผมเสียเหรอ คุณจะมาอ้างอย่างนี้ ไม่เกี่ยวไม่เอาคุณมาสร้างความวุ่นวายกับเขาไม่เอาเอาบัตรมา
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้อง ผมบัตรมีครับแต่ว่าผมต้องมีงานพิเศษครับ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันคุณจะพิเศษที่ไหนก็ไม่ต้องบิน
อ่า
ไม่เอา
ผมขอโทษแล้วกันถ้าอย่างนั้น
ไม่ต้องมาขอโทษไม่มีคำขอโทษที่นี่ไปคุยในศาล
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมไม่ได้อะไรเลยครับ
คุณไม่ได้อะไรคุณยังมาอ้างว่าคุณเป็นองครักษ์องค์ไหน คุณดูผมก่อนเนี่ย
ของผม ครับแต่ว่าผมขอโทษด้วย
ไม่ต้องเอาบัตรมา
ผมไอ้ดูไม่ให้ดู
เอาบัตรมาเอาบัตรมาไม่เกี่ยว
ภาพเลยครับ ไม่ให้ผมให้ดูภาพแล้วกันครับ
ใส่แมสด้วยครับใส่แมสด้วยใส่แมสด้วย
ไม่เกี่ยว คุณไม่เกี่ยว
ผมให้
ใส่แมสด้วยครับ
ไม่ต้องคุยกับผมไม่คุยเดี๋ยวไปคุยกับตำรวจ
ไอ้ดูภาพ ไม่ผมเหนื่อยครับผมเหนื่อย
ไปคุยกับตำรวจ ตัด ไม่ต้องให้ขึ้นวันนี้
ครับไม่พี่ครับผมขอร้องครับผมม
ไม่ต้องมาขอร้อง
ีไอ้นี่ครับผม
อย่างนี้คุณแต่งตัวอย่างนี้นะคุณจะมีงานพิเศษอะไร
มีงานพิเศษ ผมขอโทษด้วย
คิดว่าผมไม่เคยอยู่เหรอ
เดี๋ยวผมขอโทษพี่ผมขอโทษด้วยจริงๆผมมีงานพิเศษ
นี่คุณมาอ้างกับคนอื่นคุณอ้างว่าคุณอยู่กับใครอ่ะ
ผมไม่อ้างไม่ได้อ้างครับผมพิเศษจริงๆแต่ว่าผม
ไม่ต้อง
พ่ผมขอโทษจริงๆครับผมขอโทษจริงๆ
ตัดทิ้งี ไม่หรอกคุณประเภทอย่างคุณน่ะมันต้องเอาไม่เอา
ไม่ครับพี่เดี๋ยวพี่ผมไม่ได้ดูครับผมไม่ดูครับลูก
นี่คุณมาสร้างความวุ่นวายให้คนอื่นเขาเห็นไหม
ผมไม่ดูเลยครับ ผมเป็นคนทำดีมากเลยครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า
คุณจะทำดีแล้วคุณมาพูดทำไม
ไม่คือ
ฮะ
ผมอาจจะเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับผมขอโทษจริงๆพี่ผมให้กลับ
คุณเข้าใจผิดอะไร คุณจะมา test ใคร test ใคร test ยังไง
ผมขอโทษจริงๆครับพี่แต่ว่าผมขอโทษจริงๆครับ
ฮะ
ขอโทษจริงๆครับ แต่ว่า
ไม่ต้องดีแล้วไม่คุยผมไม่คุยแล้ว
พี่ครับ
คุณ ไปคุยในชั้นศาลจบ
ไม่พี่
เขาโหลดอะไรไหม ไม่มีเขาโหลดเอากระเป๋าไปโรงพัก
ผมขอโทษจริงๆครับไม่ต้องไปแล้วครับ
ไม่ มีไม่คุยผมไม่คุยเดี๋ยวเขาถ่ายภาพแล้วคุณมาอ้างพูดอ้างโน่นอย่างนี้ผมไม่เอา
ไม่อ้างครับไม่ได้อ้างเดี๋ยวผมขอโทษจริงๆเพราะว่า
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวครับเกี่ยวเดี๋ยวพี่
จะเกี่ยวทำไม
ผมขอจริงผมมีภารกิจสำคัญ
คุณอ้างถึงใครเมื่อกี้ คุณอ้างใครเมื่อกี้
เดี๋ยวผมไปต้องไปดูแล
เดี๋ยวผมต่อสายตรงให้เลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผมดูแลพี่ผมขอโทษผมไหว้แล้วพี่
ไม่เอา ไม่ต้องไหว้ผมหนุนน้องๆผมดูอยู่
ผมไหว้แล้วพี่ ผมขอไปเมียผมรออยู่พี่
คุณเมียคุณมาพูดอะไรเรื่องอะไรอ่ะคุณอ้างถึงใครเมื่อกี้
ผม เดี๋ยวผมให้
องค์รักษ์ใครคุณมาอ้างทำไม
ผมพายเรือในหลวงแต่ว่าผม
นายหลวงไหนคุณอยู่ใคร
ร 9ครับ
คุณอยู่กับใคร
ร9ครับ
รอเก้าใครคุณอยู่กับองค์ไหน
ร9 จริงๆครับ
รอเก้า
ครับ
แล้วเนี่ยคุณมาอ้างอย่างเงี้ย
เห็นใจผมด้วย ผมขอโทษจริงๆครับพี่
อย่ามาพูดเลยคุณสภาพคุณไม่พร้อมอย่างนี้คุณ
ไม่เดี๋ยวผมให้ดูรูปครับพี่
แล้วคุณจะมาพูดทำไม ฐานเรือไหม
ผมขอโทษจริงทหารเรือครับผมขอโทษจริงครับพี่
รุ่นไหน
รุ่น43ครับ
มึงรุ่น43
ผมกราบเลยพี่ผมกราบเลยครับ
ตบ กูตบให้เลยมึงนี่รุ่น43ไอ้เหี้ยกูรุ่นไหน
พี่ตบได้เลยครับตบได้เลยครับพี่
พูดอย่างนี้ไอ้เหี้ยเสียตำหนิ
เมียผมรออยู่พี่เดี๋ยว
บ้าบอกอแตกพูดทำไมนี่
ผม โอเคผมจะไม่พูดแล้วครับผมอย่าชื่อครับอย่าชื่อผมขอโทษครับ
เสียชื่อไหม อยู่กับใครถามมึงทำงานที่ไหน
ผมอยู่กับในหลวง ในพระราชวังเดิมครับ
เราจะวังเดิม
พี่ผมขอโทษครับผมขอโทษจริงๆครับ
เขาแคนเซิลแล้ว ไม่เอา ไปคุยที่อื่นไปไม่เอา
พาไปข้างล่างไป
พี่ครับเมียผมรออยู่ผมขอโทษจริงๆครับผมกราบตีนพี่เลยครับ
ไม่คุยแล้ว คุณอย่ามาพูดอย่างนั้นพูดไม่เอาไม่เอา
พี่ผมกราบตีนพี่
ไป
ไปเอาของ
ครับ พี่
ไป
ผมขอโทษ
ไปคุยกันข้างล่าง
เอาของไป
พี่ครับ
ไปคุยข้างล่าง
นี่ไงของ
พี่ครับผมขอโทษจริงครับ
เก็บของไปคุยข้างล่างไม่เอา
เอาของมาเลย
พี่ผมไปคุยกับพี่ได้ไหมครับ
ตอนนี้ มันคุยไม่ได้แล้วน้องมาทำอย่างเงี้ย
ไม่ผมตอนแรกเขาบอกว่าผมอ่ะ
คุณคุยนะทำผมไม่ว่า
ในตัว
น้องๆก็ทำงานกันอยู่น้องสายการบินเขาทำงาน
ตัวอยู่ไหน
ครับผมขอโทษผมขอโทษได้ไหมครับนี่ตอนนี้ผมขอโทษแล้วผมยอมทุกอย่างแล้ว
คนมันฟังแล้วมันไม่ดีเข้าใจไหม มันสายไปแล้วคือคุณมาขอโทษอ่ะมันสายไปแล้ว
ตอนนี้มันเสียหายมากครับผมต้องไปดูแลท่านต่อไปท่านเสด็จนู่นนี่นั่นครับ พี่ครับ
ไม่เอาไปเก็บของ
พี่ ครับ
เก็บของ เชื่อผม
ในตัว
พี่ครับผมเสียหายหลายเยอะครับ
เดินมาเก็บของ
พี่ผมขอไป
เอาไปทั้งตะกร้า
ครับใช่ครับพี่ครับ
เอาทั้งตะกร้าก็ได้เอาไปทั้งตะกร้าเดี๋ยวเอาไปลงข้างล่าง
ไปเก็บของ
เอาทั้งตะกร้าเลย
พี่ครับอย่าให้ผมต้องเดือดร้อนมาก
ไปเอาของ
เอานี่ของ
เลยให้ผม
เขาแคนเซิล
ขอ
เอาของ
ไปแล้วไปอ่ะเดี๋ยวคุณก็เดินทางใหม่แล้วว่ากันแต่คุณไปคุยกันก่อนไปไม่เอาตรงนี้อายคน
ขึ้น
เอาของไปด้วยครับ
พี่ครับ
ไม่เอา
พี่ครับ
ให้ผมเอาไปไหม
ผมขอได้ไหมครับ
พี่ไปเลย
ไม่ใช่การโอ้เรื่อังนี้
ม นพังแล้วผมขอโทษแล้วพี่ผมขอโทษผมกราบตีนผมก็ยอม
มันไม่ได้เรื่องมันไม่ใช่เรื่องขอโทษเข้าใจไหม มันเกินคำว่าขอโทษแล้วเดี๋ยวให้มันจบกระบวนการก่อนแล้วคุณจะขอโทษใครไว้ว่ากัน
ไม่ผม ไม่ได้ครับเพราะว่าเมียผมรออยู่เขารอแล้ว
แล้วทำไมคุณไม่คิดทำไมคุณไม่คิดตอนที่คุณทำนั้น
ผม ขอโทษได้ไหมครับ
ทำไมคุณไม่คิดตอนที่ทำผมถามจริงๆเอาคำเดียวลูกผู้ชายทำไมคุณไม่คิด
ผม ครับ ผมขอโทษได้ไหม
ที่คุณพูดออกมานั้น
ผมขอโทษได้ไหมครับ
เก่งไว้ป้าลงหามัน
ขอโทษเดี๋ยวก็ไปคุยกัน
ผมขอบินคืนนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมมีงานตอน
คุณไม่ว่า
พรุ่งนี้
มาคุณไป
ผมขอโทษนะครับผมขอไปคุยได้ครับพี่ครับครับผมขอโทษมากเลยครับพี่ผมผิดไปแล้วพี่
มา
ครับครับผมตอนนี้พรุ่งนี้ถ้าผมไม่มาเนี่ยผมมีเรื่องแน่เลยครับ
จะโดน เรื่องของมึงง่ายเนี่ยแม่ง
ครับผมขอโทษผมกราบตีนพี่ก็ยอมครับ
อย่ามาพูดอย่างนั้นเลย
พี่ครับ พี่ครับ